สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสั้นๆนะคะ เนื้อหาแบบง่ายๆนะคะ เอาไปฝึกใช้กันนะคะะถามว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ จะเป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะคะ เวลาเราจะแสดงความคิดเห็นเราจะขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรนะคะ วันนี้ก็เตรียมมาให้แล้วนะคะ สั้นๆ เดี๋ยวทุกคนค่อยๆ ฝึกจำฝึกอ่าน ฝึกจำแล้วก็เอาไปเอาไปใช้นะคะ ลองนำไปใช้ดูเนาะอ่ะหัวข้อมาดูเลยนะคะ ตรงนี้อ่ะซี่บอกว่า pour donner une opinion en français on utilise les expressions suivantes นะคะอ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ pour donner une opinion en français on utilise les expressions suivantes ก็คือเพื่อที่จะให้ความคิดเห็นนะคะ ก็คือแสดงความคิดเห็นนะคะในภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมคะ เราใช้สำนวนดังต่อไปนี้นะคะ วันนี้เอามาให้ทั้งหมด ห้า ตัวนะคะอ่ะค่อยๆดูนะคะ ตัวที่ หนึ่ง ก็คือคำว่า je pense que นะคะ je pense que อันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือมาจาก verbe อะไรเอ่ย มาจาก verbe penser นะคะ ที่แปลว่าคิดใช่ไหมคะอ่ะ penser ก็คือคิดว่าอย่างเงี้ยค่ะ je pense que แล้วก็เดี๋ยวก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการแสดงความคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้เนาะ ตอนนี้เอาหัวไปก่อนนะคะ เอาหัวนำไปก่อน ต่อไปข้อสองนะคะ numéro deux นะคะ je trouve que นะคะ je trouve que ก็คือแปลว่าฉันคิดว่านั่นแหละ แต่ถ้าจะแปลให้มันแบบตรงตัวแบบโอ้ verbe มันคืออะไรคะ มันก็คือ verbe trouver ใช่ไหมคะ verbe trouver แปลว่าพบหรือเจออย่างเงี้ยค่ะ แต่เวลาเราแปลเราก็แปลไปเลยว่า ฉันมีฉันฉันพบว่าฉันเห็นว่าฉันฉันมีความคิดว่าอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ก็ความหมายเหมือนกันก็คือแสดงความคิดเห็นนะคะ donner une opinion นะคะ ต่อไป numéro trois นะคะใช้อันที่ สาม ก็ได้นะคะ j'ai l'impression que j'ai l'impression que อีกรอบนะคะ j'ai l'impression que นะคะ ก็คือประโยคตรงนี้มันก็จะแปลว่าแบบฉันฉันรู้สึกว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ ฉันรู้สึกว่านะคะ ตรงนี้โอเค ตรงนี้ก็คือ verbe อะไรเอ่ย verbe avoir นะคะ verbe avoir avoir l'impression เอ่อ avoir l'impression นะคะ ประมาณนี้เนาะอ่ะต่อไปข้อ สี่ นะคะ numéro quatre ออกเสียงว่า selon moi selon moi selon moi ก็คือในความคิดเห็นของฉันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ความคิดเห็นของเราเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ ห้า นะคะก็คือ à mon avis นะคะ à mon avis อ่านเชื่อมเสียงนะคะ แปลว่าความคิดเห็นของฉันเหมือนกันนะคะ อันนี้คือหัวนำขึ้นมา เวลาเราจะ donner une opinion หรือแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้นะคะ ทีนี้ฝึกอ่านตรง ห้า ข้อนี้ก่อนนะคะ อีกรอบนึงนะคะ ทุกคนอ่านตามซี่นะคะ je pense que je pense que numéro deux นะคะ je trouve que je trouve que นะคะ numéro trois j'ai l'impression que j'ai l'impression que นะคะ แล้วก็ numéro quatre selon moi selon moi et numéro cinq à mon avis à mon avis โอเคนะคะอ่ะขออีกรอบเดียวแล้วเดี๋ยวไปดูตัวอย่างเลยนะคะ ไวขึ้นนะคะอ่ะ je pense que je trouve que j'ai l'impression que selon moi à mon avis โอเคอ่ะทีนี้ไปดูตัวอย่างการวิธีการใช้นะคะอ่ะ เดี๋ยวซี่อ่ะให้เห็นทั้งหมดก็ได้อ่ะโอเคได้อยู่เนาะให้เห็นทั้งหมดแล้วความจริงขยับก็ได้ ไม่เป็นไรอ่ะทุกคนค่อยๆดูนะคะ ข้อที่หนึ่งอ่ะข้อที่หนึ่งเดี๋ยวนะคะไฮไลท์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 ไม่มีอ่ะไม่เป็นไรอ่ะข้อที่หนึ่ง je pense que เห็นไหมคะซี่ขึ้นต้นด้วยคำว่า je pense que ใช่ไหมคะฉันคิดว่าแล้วก็ต่อไปเลยนะคะดูนะคะ je pense que cet exercice est très facile je pense que cet exercice est très facile ก็คือฉันคิดว่าแบบฝึกหัดนี้มันง่ายมากๆนะคะอ่ะลองเปลี่ยนกันบ้างนะคะ ใช้เป็น je trouve que ก็ได้ใช่ไหมคะ je trouve que cet exercice est très facile je trouve que cet exercice est très facile เหมือนกันนะคะ ก็คือฉันฉันเห็นว่าฉันพบว่าฉันมีความเอ่อฉันมีความเห็นว่าแบบฝึกหัดนี้ง่ายมากนะคะ หรือข้อที่สาม j'ai l'impression que cet exercice est trop facile pour lui j'ai l'impression que cet exercice est très ขอโทษค่ะ est trop facile pour lui จะรีบไปไหน ฉันรู้สึกว่านะคะอ่ะ j'ai l'impression que ที่เราเจอเมื่อกี้ใช่ไหมคะแบบฝึกหัดนี้มันง่ายมากๆนะคะ trop แปลว่าอะไรคะ มากจนเกินไปใช่ไหมก็คือมันมันง่ายมากอ่ะ มันง่ายมากๆเลยมันง่ายจนเกินไปสำหรับเขานะคะ ประมาณนี้อ่ะต่อไป numéro quatre นะคะ ใช้คำว่า selon moi ก็ได้ ทีนี้ทุกคนดูนะคะ ข้อสี่กับข้อห้าให้ระวัง เวลาเราแปล เมื่อกี้ซี่บอกว่าข้อสี่กับข้อห้าแปลว่าความคิดเห็นของฉันใช่ไหมคะ ตามความคิดเห็นของฉันแล้ว ใส่ความคิดเห็นไปเลยนะคะ ดูนะคะ ตรงนี้คือเห็นไหมคะ ในความคิดเห็นของฉัน แล้วก็ตามด้วยความคิดเห็นไปเลย ถามว่าซี่พูดแบบนี้ทำไมซี่พูดอะไรคะ ฟังเป็นภาษาไทยนะคะ เวลาเวลาอันนี้พูดกรณีภาษาไทยเนาะ กรณีภาษาไทยเวลาเราแสดงความคิดเห็นอะเราจะชอบพูดว่าในความคิดเห็นของดิฉัน ดิฉันคิดว่า คือคือมันจะมีคำว่าฉันคิดว่าอีกอะนึกออกไหมคะ สมมติอะในความคิดเห็นของฉัน ฉันคิดว่า คือไม่ต้องไปใส่คำว่าฉันคิดว่า ซี่พูดให้งงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือพูดกันไว้ก่อนอะวิธีอันนี้คือมันผิดนะคะ มันผิดนะคะ ฟังดีๆนะคะ ที่ผิดก็คือถ้าเราที่ผิดก็คือเราจะบอกว่าบางคนบางคนอะซี่ก็ติดแต่ก่อนแต่ไม่เป็นไรแต่ก็ค่อยๆฝึกนะคะ แต่ก่อนบางทีติดภาษาไทยชอบพูดว่า selon moi je pense que แล้วก็ตามด้วยเหตุนึกออกไหมคะ คือมันคือแบบภาษาไทยอะ selon moi ก็คือความเห็นของฉัน je pense que ฉันคิดว่าแล้วก็ตามด้วยเหตุคือมันซ้ำซ้อนนึกออกไหมคะ ถ้าในภาษาฝรั่งเศสคำว่า selon moi ในความคิดเห็นของฉันปุ๊บใส่ความคิดเห็นเข้าไปเลย ไม่ต้องมี je pense que อีกเหมือนภาษาไทยนะคะ ไม่งงเนาะโอเคไหมคะ อันนี้พูดไว้ก่อน <laughs> หรือว่าอธิบายครูซี่อธิบายเพิ่มอะไรงงเลยค่ะ <laughs> น่าจะไม่เนาะอ่ะดูนะคะ ไปต่อเลยนะคะ selon moi il n'est pas possible de réussir cet exercice en seulement trois minutes นะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ โอเค อ่ะ ขออีกรอบหนึ่ง Selon moi, il n'est pas possible de réussir cet exercice en seulement trois minutes ก็คือในความคิดเห็นของฉัน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำแบบฝึกหัดเสร็จภายในแค่ สาม นาทีเท่านั้น อย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะ อ่า มี selon moi ปุ๊บ ไม่ต้อง ไม่ต้องไปใส่ je pense que อีกนะคะ มันซ้ำซ้อนเนาะ อันนั้นมันภาษาไทยนะคะ อ่ะ เหมือนกันข้อที่ ห้า ก็ให้ระวังถ้ามีคำว่าขอขยับแล้วกัน ถ้ามีคำว่า à mon avis แล้วก็คือในความคิดเห็นของฉันใช่ไหมคะ ก็ต่อด้วยความคิดเห็นของเราไปเลยนะคะ À mon avis, il n'est pas possible de réussir cet exercice en seulement trois minutes นะคะ À mon avis, il n'est pas possible de réussir cet exercice en seulement trois minutes นะคะ ประมาณนี้ได้แล้วเนาะอ่ะทุกคนไปฝึกใช้ ถ้าทุกคนสังเกตอันนี้ซี่พูดนำไปก่อนไม่ต้องซีเรียสนะคะ เผื่อบางคนยังไม่ได้เรียนถึงขั้นแบบ subjonctif อะไรเนี้ย อะไรประมาณนี้ทุกคนดูนะคะ ใน ห้า ข้อตรงเนี้ยค่ะ ก็คือเอาไปใช้เลยนะคะ แล้วก็ประโยคที่ใช้ถ้าทุกคนสังเกต temps ที่ใช้มันก็คือ temps présent นะคะ หรือก็ indicatif นั่นแหละนะคะ ใช้ไปเลย แต่ในการแสดงความคิดเห็นนะคะ เดี๋ยวถ้าเรียนเยอะๆขึ้นในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็จะมีกรณีแสดงความคิดเห็นแต่ temps ที่ตามมา ต้องไม่ใช่ indicatif นะ ต้องเป็น subjonctif อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้อันนี้ซี่พูดนำไปก่อนนะคะ คือมันอีกระดับหนึ่งไปละ แต่ว่าตอนนี้แค่อยากจะบอกว่าถ้าเพิ่งเริ่มเรียนใช่ไหมคะ เพิ่งอยากจะฝึกใช้ก็ใช้ ห้า ตัวนี้ไปเลย ถ้าใช้คำว่าเพิ่งเริ่มเรียนแสดงว่าน่าจะยังไม่รู้จัก subjonctif ถูกไหมคะ น่าจะรู้จัก indicatif ก็คือมี présent มี passé composé มี imparfait มี conditionnel présent มี futur simple อะไรประมาณนี้ค่ะ พื้นๆไปก่อนนะคะ ก็ใช้กับ ห้า ตัวนี้ได้เลยเนาะ ไปฝึกแสดงความคิดเห็นกันดูนะคะ ประมาณนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ก็น่าจะชอบเนาะอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจซี่ด้วยนะคะ แชร์ออกไปเยอะๆนะคะ จะได้มีคนเข้ามาดูนะคะ แบ่งปันความรู้กันนะคะ เป็นเป็นเรื่องดีๆนะคะ เป็นเรื่องดีๆที่ อ่าที่ที่ควรจะที่ควรจะทำกันเนาะหมายถึงว่าก็แบ่งแบ่งแบ่งปันความรู้กันมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ โอเค ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้ดูคลิปต่อไปว่าซี่จะ มีอะไรมามามาแบ่งปันทุกๆคนนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ